นี่ครับ เจ้าหยกก็กินข้าวกับเมียนะครับ ปีไปสองดอกเลย ตอนนี้ เมียเจ้าหยกยังไม่ไข่นะครับ แมวมาครับแมวมา เจ้าหยกนี่เป็นไก่ที่ตีเจ็บมากเลยอะ ชอบตรงที่ซ้ำไก่เนี่ยไก่ล้มแม่งวิ่งเตะเตะเตะ เตะจนกว่าจะร้อง สองตัวร้องทุกทุกรอบเลย เจ้าหยกตีเนี่ยผมจะเป็นคนสั่งแล้วโยกเดินเข้าไปลูกเดินเข้าไปจับหัวขึ้นมาตีตีสั่งได้ดังใจจริงๆ ไก่คู่ต่อสู้ล้มยิ่งยิ่งซ้ำ หนักมากกว่าเดิมอีก นี่ครับรุ่นรุ่น อันนี้สายเลือดดี แต่ไม่รู้ว่าโตมาจะตียังไงครับรอลุ้นอยู่ครับ แม่หนึ่งสี่ตัวผู้สองเมียสอง ที่เหลือเน่าหมดไข่ เมียเจ้าหยกกินอิ่มแล้วนะครับกระเพาะตุง เช็ดหน้าเช็ดตาป้อนยา ทั้งคู่ยาบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เจ้าหยกเต็มค่อยเอาไปเล่นใหม่นะครับ ก็ปล่อยให้วิ่งลู่วิ่งสุ่ม บินบ้างเพื่อจะไม่ให้เขาเครียดนะครับเขาจะกลับมาจะได้ตีเหมือนเดิม พี่ๆเขาแนะนำมานะครับผมก็เลยลองทำดู วันนี้วันที่สองนะครับ เป็นวันหวยออก มีใครหมานกันบ้างเนาะ แฟนผมให้ซื้อห้าหนึ่งกับหนึ่งห้า และก็หกหนึ่งมันไม่เอาหนึ่งหกผมเลยไม่ได้ซื้อให้มันนะมันบอกไม่เล่นแล้ว สุดท้ายหวยออกห้าหนึ่งโคตรเสียดายเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เขาซื้อ วันเดือนปีเกิดเขา ผมก็เลยไม่ได้ซื้อถ้าเขาซื้อผมก็ซื้อตามน่าจะถูกอยู่แล้วครับ นี่ก็ หาที่นอนแล้วมั้ง อาหารก็จะมีหัวอาหารข้าวเปลือกเม็ดข้าวโพดนะครับ ช่วงนี้ก็บำรุงไปก่อน เดี๋ยวเต็มเมื่อไหร่ค่อยมาลดอีกที น้ำหนักก็ไม่ขึ้นมาลงครับตอนนี้อยู่สองสี่สองห้าเองครับ แต่ลูกออกมาไม่รู้จะกี่โลมาลุ้นอีกทีหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งไข่ละห้าใบ ส่วนลูกเจ้าปืนกลนะครับ ไข่แม่หนึ่งเก้าใบแปดใบลูกออกมาได้แค่สามตัวงงเลยผมอะ หรือว่าเชื้อมันไม่ค่อยติดหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปกติไก่ผมทับมาเจ็ดแปดตัวบางครั้ง เจ้าหยกนี่จับสวยนะครับ ส่วนนี่ แข้งดำตอดำ ดูปีกหน่อยลูกขึ้นกี่ข้างละ ปีหน้าสงกรานต์ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่านะครับ มารอลุ้นเอา ได้เวลานอนแล้วเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ